สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำเส้นข้าวเปียกด้วงหรือว่าเส้นต๊อกโบกีรสชาติอร่อยเส้นนุ่มๆเคี้ยวหนึบหนับแม้จะอยู่ในน้ำซุปนานเท่าไหร่เส้นก็ยังสวยไม่มีเละแล้วก็ไม่ขาดสูตรนี้สามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ สำหรับเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแป้งมันสำปะหลังหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ และจะมีแป้งมันและแป้งข้าวเจ้าผสมกันหกสิบกรัมแป้งส่วนนี้ก็จะไว้ทาแผ่นรองแล้วก็ทามือเวลาเรานวดแป้งจะได้ไม่ติดมือค่ะ และเห็ดหอมล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นก็แช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมง อันดับแรกเลยก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟแล้วรอให้เดือด จากนั้นก็นำแป้งทั้งสองชนิดลงในชามผสมตามด้วยเกลือป่น แล้วคนให้เข้ากันแบ่งหลุมไว้ตรงกลางด้วยค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่ก็ตักน้ำไปผสมแป้งในชามผสม หนึ่งกระบวยเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สำหรับสูตรนี้จะใช้น้ำร้อนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่าสองกระบวยครึ่งค่ะ ช่วงเวลาที่เติมน้ำร้อนก็ต้องรีบคนให้แป้งผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำร้อนด้วยค่ะ พอคลุกแป้งจนไม่ให้เหลือผงแป้งแล้วจะพักแป้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้อุณหภูมิลดลงจากนั้นก็นวดต่อก็ได้นะคะ หรือถ้าหากท่านไหนทนความร้อนไหวก็สามารถนวดได้เลยเช่นกันค่ะ พอนวดแป้งและน้ำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชก็จะทำให้แป้งยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเวลาเรานำไปต้มกับน้ำซุปแป้งก็จะได้ไม่ขาดแล้วก็ไม่เละและอีกอย่างหนึ่งแป้งก็จะได้ไม่ติดมือเวลานวดด้วยค่ะและนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ขั้นตอนการนวดแป้งใช้เวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบนาที พอนวดจนแป้งเนียนแล้วก็จะมาแบ่งเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะหนึ่งลูกก็ประมาณสิบห้ากรัม พักแป้งไว้ในถาดอย่าลืมโรยแป้งนวลด้วยนะคะ จากนั้นก็นำผ้าขาวบางชุบน้ำบีบหมาดๆมาคลุมแป้งไว้เพราะกว่าที่เราจะคลึงแป้งเสร็จแป้งจะได้ไม่แห้งซะก่อนค่ะ และก่อนที่จะคลึงเป็นเส้นก็โรยแป้งที่แผ่นรอง แล้วนำแป้งมาคลึงให้เป็นเส้นกลมๆขนาดของเส้นแต่ละเส้นก็ประมาณถั่วฝักยาวค่ะเนี่ยค่ะตอนที่เรานวดแป้งใช้น้ำร้อนจัดๆเวลาเรานำมาคลึงแป้งก็จะได้ไม่ขาด ข้อดีอีกอย่างเวลาอยู่ในน้ำซุปเป็นเวลานานๆแป้งไม่เละแล้วก็ไม่ขาดอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่น ความยาวก็ประมาณนิ้วกว่าๆหรือว่าตามชอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมโรยแป้งนวลเพื่อแป้งจะได้ไม่ติดกันด้วยนะคะ แล้วนำไปพักไว้ในชาม นำผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้ก่อนค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟแล้วรอให้เดือด และเตรียมน้ำเย็นเอาไว้น็อกเส้นเปียกด้วงด้วยค่ะ เวลาเราตักออกจากหม้อน้ำร้อนเส้นเปียกด้วงจะได้ไม่ติดกัน พอน้ำเดือดก็นำเส้นเปียกด้วงลงไปต้มเลยค่ะ แล้วคนให้เส้นเปียกด้วงกระจายตัวกันนิดนึง เส้นจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ ต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเส้นก็จะลอยขึ้นมา แล้วปล่อยให้ลอยแบบนี้ในน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที เส้นจะได้สุกไปถึงข้างในค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ตักออกมานอกในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ แล้วต้มส่วนที่เหลือต่อให้หมดเลยค่ะ ส่วนที่อยู่ในน้ำเย็นก็อย่าเพิ่งตักออกนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำน้ำซุปกันต่อ น้ำเปล่า สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร นำขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือดค่ะ น้ำซุปวันนี้ก็จะใช้เป็นปีกไก่ หนึ่งกิโล รากผักชีสี่ราก กระเทียมจีนห้ากลีบ แล้วก็พริกไทยขาวบุบครึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดก็ใส่สามเกลือลงไป ตามด้วยซุปไก่ก้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี น้ำตาลกรวด สี่สิบ กรัม ถ้าหากท่านไหนไม่มีใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วเติมปีกไก่ลงไปตามด้วยเห็ดหอม น้ำที่แช่เห็ดหอมจะนำลงไปตุ๋นหรือว่าจะเททิ้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วนำลงไปตุ๋นกับน้ำซุป ตามด้วยซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันครึ่งช้อนโต๊ะ ปีกไก่จะได้ไม่ซีดเกินไปค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดฝา จะใช้เวลาต้มน้ำซุปอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็เติมเกลือป่นลงไป หนึ่ง ช้อนชา ที่เติมเกลือป่นลงไปขั้นตอนนี้ก็เพื่อให้ปีกไก่เปื่อยนุ่มเสียก่อน ถ้าเติมลงไปพร้อมกับสามเกลือ เกลือป่นก็จะไปรัดให้ปีกไก่เปื่อยนุ่มช้าลงค่ะ แล้วคนให้เกลือป่นละลาย เสร็จแล้วก็จะมาชิมรสชาติ รสชาติก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าหากมีมันลอยหน้าอยู่แบบนี้ก็ตักออกด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ตักเส้นเปียกด้วงออกจากน้ำเย็นแล้วเติมลงไปในน้ำซุป ตามด้วยหมูยอแล้วต้มต่ออีก ห้า นาที เสร็จแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีมะนาว พริกป่น น้ำตาลทราย หอมซอย กระเทียมเจียว ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับเส้นเปียกด้วงหรือว่าเส้นต๊อกโบกีสูตรนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำซุปข้ามวันข้ามคืนก็ยังนุ่มอร่อยอยู่ค่ะ เส้นไม่เละแล้วก็ไม่ขาดอีกด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายสร้างอาชีพดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ